ทำไงนักเรียนเห็นเพลิงไหมประเภทอะไรครับ
ทำกับข้าวลืมปิดเตาแก๊ส
ประเภทอะไรครับ ฮะประเภทบีใช้ถังดับเพลิงอะไรใช้ถังดับเพลิงอะไร
ถ้าเราสเปรย์น้ำ
ฮะสีเขียวเหรอโอ้สีเขียวแพงไปลูกเอาสีแดงเอาสีแดงเอา ประธานเอามา เร็ว
ถัง
การใช้ถังดับเพลิง เดี๋ยวครูดึงกดใส่มาดึงอันนี้ปิดตัวนี้ก่อนลูกปิดตัวนี้ก่อน บิดเลยบิดเลยบิดเลย ดึงออกดึงออกแล้วก็ถือถังมาไปผู้ช่วย ถือถังมาลูกเดี๋ยวจะจับให้ถือเลยให้ถือ เอ้าไปไหมไปไหมเอาน้ำมาลดหน่อยลดหน่อยลดหน่อย อย่าทำเด็ดขาดนะครับถ้าทำแล้วจะเป็นยังไงอีกครับอีก น้ำมันพืชถ้าติด อ้าวไม่ทันซะแล้ว น้ำมันพืชถ้าติดไฟนะครับ